สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นนะครับลายของ Weld นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ 17 4 รู 100 นะครับล้อตัวนี้ลูกค้าสามารถนำไปใส่กับรถได้เลยนะครับ4รูมาตรฐานทั่วไปใส่ได้ทุกคัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับ โทษทีนะครับเป็นล้อของผลิตในบ้านเรานะครับ Made in Thailand นะครับเป็นล้อของ Weld นั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นล้อขนาดขอบ17 กว้าง 8 นะครับ offset อยู่ที่ 35 นะครับเป็นล้อของ Weld เลยนะครับเป็นล้อแท้ของ Weld นะครับล้อตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับตัวนี้เอาไปใส่ใช้งานได้นะครับก็เป็นล้อที่ผลิตแท้ในบ้านเรานะครับต้องบอกแบบนี้ดีกว่านะครับก็ถ้าเบิกใหม่กันต่อวงก็วงหนึ่งหลายพันนะครับถ้าเกิดว่าส่งต่อให้มือสองผมไว้เลย4วงผมขายให้หลักพัน นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ